พี่ชินอีฉันถึงแล้วฉันรอที่ห้องพักผ่อนมาครู่นึงแล้ว
รบกวนด้วยนะ นี่สวยไหมเมื่อวานเพิ่งซื้อมาจากจีนฮ่องกง
ปีนี้เธอหยุดฉ่ำเลยนะ เดี๋ยวก็จีนมาเก๊าเดี๋ยวก็จีนฮ่องกง
ไว้เธอลาพักร้อนก็ไปเที่ยวสิสนุกมากเลยนะ
อืม
ถึงตอนนั้นฉันจะส่งแผนการเที่ยวให้เธอเที่ยวตามในแผนก็ได้แล้วจริงสิ
อืม
ฉันซื้อของขึ้นชื่อมาฝากเธอด้วยเดี๋ยวมาเอาที่โต๊ะฉันนะ
อืมของอะไรอ่ะ
เธอมาเอาเองก็รู้เองแหละ
แหมทำลึกลับไปได้
ทั้งน้ำเสียงกับคนคนนี้
ข้อมูลนี้สำคัญมากต้องถือให้ดีนะ
วันที่ได้คลิปมาคือเมื่อ2 วันก่อนแต่พนักงานธนาคารที่ให้คลิปกลับกำลังลาพักร้อน ดังนั้น statement ที่ประธานจางส่งมา อาจมีการปลอมแปลง
ติงจือถง
ฮัลโหล
พี่ชินอุยผู้ประธานต้ายังอยู่ที่บริษัทไหมคะ
พวกเขาเดินทางไปบริษัทประธานจางแล้ว คำนวณจากเวลาน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ
มีวิธีติดต่อพวกเขาบ้างไหมคะฉันโทรไปไม่มีคนรับเลย
การไปเซ็นสัญญากับนักลงทุนปกติประธานใต้จะปิดมือถือไม่ก็สัตว์เอาไว้ มีอะไรเหรอ
สภาพทางการเงินของประธานจางอาจมีปัญหาค่ะ โชเฟอร์ข้างหน้าติดแงกเลยเหรอคะ
ใช่ครับคุณดูดิติดกันหมดเลยอ่ะต้องใช้เวลาอย่างน้อย20 นาทีกว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้
งั้นฉันลงตรงนี้แล้วกันค่ะสแกนนะคะเท่าไหร่คะ
ได้ครับ ได้ 38 หยวนครับ
ประธานจางนี่เป็นหนังสือข้อตกลงของพวกเราก่อนหน้านี้ได้ส่งให้คุณตรวจสอบแล้วคุณดูอีกครั้งนะคะถ้าไม่มีปัญหาอะไรพวกเราก็เซ็นสัญญากันได้แล้วค่ะ
ได้
ประธานใต้ เซ็นไม่ได้ค่ะ
ปลอมแปลง statement ข้อกล่าวหานี้ร้ายแรงมากเธอมีหลักฐานหรือเปล่า
ฉันได้ยินมากับหูค่ะพนักงานที่ปรากฏในคลิปตรวจสอบ statement ของประธานจางเพิ่งกลับมาจากการลาพักร้อนและเพิ่งกลับมาเมื่อวานด้วยเรื่องนี้ไปถามที่ธนาคารก็จะทราบดังนั้นเธอไม่มีทางดึง statement เมื่อ2 วันที่แล้วได้คลิปจะต้องไม่ใช่2 วันก่อนค่ะ
ทำงานวันแรกเหรอ statement สำคัญแบบนี้คุณให้นักลงทุนเตรียมมาเองสมองถูกประตูหนีบหรือไง
ประธานใต้ขอโทษครับ งานในมือผมเยอะมากไม่ทันได้ไปทำเรื่องเอง
ฉันช่วยหาผู้ช่วยให้คุณแล้วทำไมถึงไม่ใช้ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้ามีครั้งหน้าอีก ก็ใส่หัวไปเลย ติงจือถง พรุ่งนี้ไปทำงานต่างเมืองกับฉัน ตอนเช้า10 โมงรวมพลที่สนามบิน มีปัญหาเหรอ
ไม่มีค่ะ ฉันจะไปให้ตรงเวลาค่ะ
ออกไป